มาถึงหน้าที่ ยี่สิบสอง แบบฝึกหัดนี้ยังเป็นแบบฝึกหัดเตรียมตัวอยู่นะครับ สิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือสังเกตรูปนะครับ แล้วก็การแบ่งกลุ่มของรูปเอาไว้ อันนี้ฝึกสังเกตไว้ก่อนนะ มาดูว่าโจทย์ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า สามส่วนเจ็ด ของ สามสิบห้า เป็นเท่าไหร่ สามส่วนเจ็ด นะครับ สามส่วนเจ็ด คือตรงนี้ครับ มีทั้งหมด สาม คือ หนึ่ง สอง สาม จากทั้งหมด สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็คือนี่สามนี่อีกสี่ก็คือเป็นเจ็ดใช่ไหม ก็คือสามส่วนเจ็ดก็คือนี่ครับ สามส่วนเจ็ด ของ สามสิบห้า นกมี สามสิบห้า ตัวนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า เห็นไหม นกมี สามสิบห้า ตัว ฉะนั้นคำตอบของ สามส่วนเจ็ด ของสาม ของ สามสิบห้า ก็คือนกที่ระบายสีนี่เองครับ นะครับ ก็คือ สาม ห้า สิบห้า คำตอบก็คือ สิบห้า นั่นเอง ทีนี้ข้อที่สองครับ รูปที่ไม่ระบายสีล่ะ อ๋อ งั้นก็กลับมาดูรูปต่อ ข้อที่สองบอกรูปที่ไม่ระบายสีคิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด และมีกี่รูป ไม่ระบายสีมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดอยู่สี่กลุ่มนะครับ ฉะนั้นก็คือเราก็บอกได้แล้วครับว่ามีทั้งหมดอยู่สี่ จากทั้งหมดเท่าไหร่นะ จากทั้งหมดเจ็ดนะครับ นับกลุ่มหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ เจ็ด แต่ว่าไม่ระบายมีสี่นะครับ เราต้องเขียนให้ครบด้วยครับว่า สี่ส่วนเจ็ดของทั้งหมด ซึ่งมันมีกี่ตัวครับ นกมีกี่รูป นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ รูป มี ยี่สิบ รูป เห็นความสัมพันธ์กันไหม ของเศษส่วนกับรูปทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราต้องการจะให้เราเห็นก็คือเนี่ยแหละ แล้วก็มองเป็นภาพนี้ให้ออกนะครับ ว่าที่มันระบายกับไม่ระบายเป็นยังไง โอเคไหม มาดูที่ข้อสองกัน เศษห้าส่วนแปดของ ยี่สิบสี่ ดอกไม้เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เห็นไหม มีอยู่ ยี่สิบสี่ ดอก ทีนี้เขาเขียนโจทย์มาบอกว่า ห้าส่วนแปด ของ ยี่สิบสี่ ห้าส่วนแปด ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือดอกไม้ที่ระบายสีนี่เองครับ ห้าส่วนแปด เนี่ย ของ ยี่สิบสี่ เป็นเท่าใด ฉะนั้นมันก็คือ ห้า แล้วก็สิบ แล้วก็สิบห้าถูกต้องไหมห้าคูณสามนั่นเอง สิบห้านั่นเอง นะครับ แบ่งออกเป็น ห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือตัวนี้นะครับจากทั้งหมดแปดก็คือแปดอันนี้นะ อ่ามี ค่าเท่ากับสิบห้าก็คือค่าเท่ากับ ตัวนี้ โอเคเนาะ ทีนี้โจทย์ถามว่ารูปที่ไม่ระบายสีล่ะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่แล้วก็มีกี่รูปรูปที่ไม่ระบายสีก็คือตรงนี้นะครับ รูปที่ไม่ระบายสีก็มีทั้งหมดอยู่กี่ส่วนนะครับหนึ่ง สอง สาม สามส่วน จากทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจากทั้งหมดแปดส่วน นะครับ เราก็ต้องเขียนว่าสามส่วนแปดของทั้งหมด มันมีกี่รูปครับ รูปที่ไม่ระบายสีนะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็มีทั้งหมด มี เก้ารูป แค่นี้เองครับสำหรับ แบบฝึกหัดอันนี้นะครับ ทำความเข้าใจความสัมพันธ์กันของ คำว่า ทั้งหมด นะครับ กับเศษส่วนตรงนี้ นะครับเพื่อหาคำตอบตรงนี้โดยใช้ภาพในการแสดงผล นะครับฝึกสังเกตไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไป มีการคำนวณด้วยในหน้าถัดไปนะครับ แบบฝึกหัดนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ